เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับ หายไปนานเลยกับ challenge challenge นี้นะครับคือ challenge เล่น perk ตัวละครนั้นๆนะครับ ของ challenge นี้ที่หายไปไม่ได้ไปไหน stream อยู่ทุกวันเหมือนกันนะครับ แต่คือแค่ไม่มีเวลามานั่งทำคลิปให้เพราะผมต้องทำงานด้วยแล้วก็พอดียุ่งๆเรื่องที่ต่อเติมบ้านด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เลยพอมีเวลาแล้วขอโทษด้วยที่หายไปนานนะครับสำหรับ challenge challenge นี้นะครับเล่นตัวละครนั้นๆ ในวันนี้ครับจะมาทำ challenge นี้ต่อนะครับ จะเป็นตัวละครลุงบิวนะครับลุงบิวนะลุงบิวมี perk อะไรบ้างนะครับ กด เอฟ หนึ่ง ปุ๊บกด เอฟ หนึ่ง เลย มันจะบอกนะครับ มันจะบอกถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ เวลาที่อยู่หยิบถูกหยิบยืมนะครับ แล้วก็ทนทายาท สาม perk เนี้ยมัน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 ใช้งานยังไงบ้างนะครับ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนี่จะสามารถปลดความสามารถของการอ่านออร่าของท่อ แต่มีข้อแม้ เราต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายของเกมนั้นๆนะครับ เราต้องเหลือคนเดียวนะ เราต้องเหลือคนเดียวสำหรับ perk นี้นะผมมองว่า perk นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ perk นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จะเห็นแค่ออร่าท่อ แต่ต้องเหลือเป็นคนสุดท้ายใน map ประมาณนี้เองนะครับ perk ที่สองเป็นเวลาที่ถูกหยิบยืมหรือ Borrowed Time นะครับ หรือ perk นาฬิกาที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอะไรประมาณนั้นนะคือจะช่วยอะไร perk นี้เวลาช่วยเพื่อนลงจากตะขอนะครับ และอยู่ในระยะเสียงหัวใจของ killer จะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ถูกช่วยติดสถานะเอ่อ สถานะแบบโกงความตายหนึ่งทีอะไรแบบหนึ่งครั้งโดยประมาณนั้น เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ สิบห้า วินะ คือถ้า killer ตีนาทีที่สิบหกปุ๊บเราล้ม แต่ถ้าตีในระยะเวลา หนึ่งถึงสิบห้า วิเราจะไม่ล้ม เราจะติดสถานะ ฟื้นฟูตัวเอง นะครับ แล้วเราก็ต้องมานั่งฟื้นฟูตัวเองจนเสร็จเราก็จะไม่ล้มอะไรประมาณนั้น แต่เราต้องมานั่งฟื้นฟูตัวเองด้วยนะ ถ้าไม่ฟื้นฟูตัวเองปุ๊บนั่งปั่นไฟนั่งไปไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะล้มลงไปกับพื้นเลยนะครับ ต้องฟื้นฟูตัวเองด้วย ถ้าโดน killer ตีซ้ำหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผม perk ที่สาม เป็น perk ทนทายาท perk นี้คือช่วยเรื่องอะไรลุกเองครับ สามารถลุกเองได้หนึ่งครั้งต่อเกม แค่ครั้งเดียว นะครับ แค่ครั้งเดียว perk นี้นะครับผมผมผมเคยแนะนำไปเรื่อง perk แล้ว ผมว่าเหมาะสำหรับสายจุกมากกว่า อย่างเช่นที่ผมใช้ประจำคือ ตายาก แทงหลัง ตาดำนะครับสาม perk หลักเนี่ยจะใช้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 หลักๆเลย ส่วน perk ที่สี่อ่ะจะผัดกันไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าอะดรีนาลีน Hope กัดไม้ของเจ๊กหรือว่า perk นี้ทนทายาทคือ perk ลุกเองนะครับผมจะสับอยู่สี่ perk สุดท้าย perk ที่สี่จะสับอยู่สี่ perk เนี่ยเวลาเล่นนะครับ ถามว่า perk นี้มันดียังไงอ่ะทุกคนฟังผมนะ สมมุติ killer เดินกลับมาตรงที่เราโดนแขวนแล้วเรามี perk นี้อยู่ใช่ไหมแล้วเราเพื่อนมาช่วยปุ๊บ แล้วเราโดนตีล้ม killer รู้ว่าสมมติว่าแบบไม่ไม่กล้าอุ้มไม่กลัวมีแทงหลังมีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาไม่อุ้มกลัวแทงหลังเขาจะไปไล่คนอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาอุ้มกลัวให้แทงหลังหมดแล้วค่อยอุ้มอะไรเงี้ยเรา cover เลย cover จนลุกเองแล้วเราสามารถเล่นกับเขาได้อีกรอบนึงแต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมนะครับสำหรับ perk ทนทายาทนี้นะโอเคอย่างนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ perk หลักของลุงบินนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยครับ ชมกันในเกมเลยแล้วเดี๋ยว มาดูว่าเราจะใช้ perk พวกนี้ ยังไงให้ดีที่สุด ผมจะบอกก่อนนะครับว่าเล่นตัวนี้สาย support บาง perk อะเราไม่สมควร โดนตีก่อนฟรีๆ ยิ่งมี Borrowed Time ด้วยแล้วก็ อ้าวเป็น The Nurse เลย ปั่นก่อนครับเราปั่นก่อน ยังไงก็ต้องเอาเครื่องนี้ให้เสร็จครับถ้าเพื่อนล้มตรงนี้โดนแขวนตรงนี้เครื่องนี้จะไม่เสร็จแน่นอน ยังไงต้องฝืนเอาให้เสร็จเครื่องนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรอช่วย support เพื่อนเลย รอ support เพื่อนเลย โอเคครับเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เราต้องไม่โดนฟรีหนึ่งทีนะผมจะบอกไว้ก่อนเลยครับเวลาเราเล่น perk เนี้ย ถ้าเราโดนตีฟรีแล้วเราจะไปนอนแทนเพื่อนแต่ถ้าเราไม่โดนตีฟรีเวลาเพื่อนโดนแขวนเนี่ย ผมจะบอกไว้ให้เขาว่ายังไงเราช่วยได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมไม่ค่อยชอบเล่นอะ สายเนี้ย มันต้องเนียนผมเป็นคนที่เนียนไม่เก่งอะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่องเขายังไม่ได้แขวนเลย perk เราจะทำงานได้ไหมเนี่ย จะได้ใช้ไหมเนี่ย perk ตายอยาก จะเสร็จแล้วแน่เลยอีกเครื่องหนึ่ง วิ่งกลับมาหาเขาเฉย โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะเข้มปัด ตรงนั้นมันจะมีเสาต้องลงมาข้าง เนี่ยเวลาเราจะช่วยทุกคนอย่าอย่าอย่าโดนฟรีทีนึงอะเราต้องห้ามโดนฟรีทีนึงนะ ถ้าโดนฟรีทีนึงเราล้มแทนเลย เห็นเราวะ แย่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้เทรนเลยเทรนเลยเราจะได้เห็น perk นี้ ปวดไหมไหนเพื่อน เนี่ยเห็นไหมเพื่อนจะติดสถานะแบบนี้ครับโดยที่ โดยที่จะไม่ล้ม โดนโดนตีก็จริงแต่จะไม่ล้มโอ้โหแล้วเรามีลุกเราไม่ได้เห็นไหมถ้าเราโคบอย่างเงี้ยถ้าเรามีลุกอ่ะมันจะโคบเป็นสีเหลืองเราจะลุกได้นะช็อตเนี้ยเราจะลุกได้ แต่เรานั่งมันต้นไม้มันเล็กเกินอ่ะเขาเห็น ได้เห็นแล้วหนึ่ง perk คือ Borrowed Time เห็นป่ะเพื่อนจะไม่ล้มครับเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมเพื่อนจะไม่ล้มนะ โอเค ลุกเองแล้วท่ออยู่นี่เดี๋ยวเราจะมาดูเห็นกันเนี่ยออร่าท่อ แบบไหนวะเบดมินต์เหรอ เฮ้ย โหเบดมินต์ว่ะ โหนึกว่าเบดมินต์ไม่ใช่ โอเคเนี่ย ช่วยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ยเห็นปะเพื่อจะติดสถานะ Borrowed Time หนึ่งครั้ง คือโดนตีฟรีได้หนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ เห็นปะ แต่ต้องอยู่ในระยะเสียงหัวใจนะ เอาตายแล้วน่ะ ตายแล้วเพื่อนตายแล้วทุกคน โอเคคนหนึ่งรอดไปครับน่าจะอยู่ขึ้นทัน ไปเพื่อน ยังไงเดี๋ยวผมไปลองไปดูตรงท่อให้อยู่เป็นคนสุดท้ายอะไรประมาณนี้ครับถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะ จะได้ดูว่า perk มันใช้งานยังไงอะไรแบบไหนนะครับแต่ perk มันแค่ขั้นสองเองนะครับมันก็ใช้งานได้แบบไม่เต็ม ไม่เต็มอย่างขั้นสามที่ตามรูปตามอะไรนะครับ แย่แล้วนะอย่างนั้นนะคือล้มไกลประตูมากครับประตูบานหนึ่งอยู่นู่นประตูบานหนึ่งอยู่นี่ เราต้องไม่โดนฟรีหนึ่งที ที่บอก เอาเลยเขาตีซ้ำละ ไม่ได้ครับ สถานะ Borrowed Time ติด เนี่ยเห็นปะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ Borrowed Time นะ แล้วจะถึงประตูหรือเปล่านะมันไกลประตูครับ โอเคน่าจะออกได้ครับสองคนน่าจะมีแทงหลังอยู่ โอเคน่าจะออกได้แหละครับ น่าจะมีแทงหลังผมว่า ถ้าไม่มีก็ โอเค เอา ไม่มีแทงหลังเหรอ ไม่มีต้องบล็อก แย่แล้ว บล็อกสองเอา มาทำไมเพื่อน พานออกไปเลยยังไงก็หลุดแล้ววางสองรอบแล้วนี่ วิ่งหาใครวะ เมื่อกี้ท่ออยู่ตรงนี้นะเราเห็นเดี๋ยวเราจะมาดู perk มองท่อกัน อีกคนหนึ่งไม่ออกอ่ะ เพื่อนไม่ออกเฉย โอเคน่าจะออกแล้ว นี่เห็นปะ เห็นออร่าคือเห็นออร่าท่อเห็นปะ เนี่ยครับมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะสีแดงๆเห็นไหมทุกคน คือ perk ขวามือเห็นปะที่เป็นรูปลุงบินนั่งนะครับมันจะเห็นออร่าท่ออย่างนี้แต่เราต้องอยู่เป็นคนสุดท้าย ของ map ของเกมในเกมนั้นๆนะครับอย่างมุดอย่างเงี้ยเราได้เห็นแล้ว เราได้เห็นแล้วคือ เห็นได้เห็นชัดแล้วสอง perk คือ Borrowed Time กับมองท่อนะครับเนี่ยเกมนี้คือเราได้เห็นครบเลยนะครับสำหรับ perk ของลุงบินอีก perk หนึ่งคือลุกเองเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลุกพอดี killer เขาอุ้มก่อนนะครับ สำหรับกรณีก็จบแล้วครับสำหรับ challenge perk ประจำตัวของลุงบินนะครับก็ยังไงก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด อะไรต้องมีกดอะไรอีกไม่มีแล้วเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ